ฟาบริซิโอ โรมาโน่ นักข่าวคนดังเปิดเผยว่า ดาร์วิน นูนเญซ กองหน้าลิเวอร์พูลไม่น่าจะย้ายไปไหนตอนซัมเมอร์ เพราะมีราคาแพง นูนเญซตกเป็นข่าวการย้ายสังกัดหลังลบรูปภาพที่เกี่ยวกับสโมสรออกจากอินสตาแกรมเมื่อช่วงที่ผ่านมา โดยมีข่าวว่าบาร์เซโลนาแสดงความสนใจ โรมาโน่เผยว่ามีความสนใจในตัวของหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยแต่ยังไม่มีอะไรชัดเจน เพราะค่าตัวของนักเตะหลังย้ายมาจากเบนฟิก้าด้วยราคาถึง แปดสิบห้า ล้านยูโร เรื่องดาร์วินนั้นเรามีเรื่องราวมากมายหลายอย่าง แต่เอาตรงๆเลยนะผมไม่ได้ยินอะไรที่จริงจังในเรื่องนี้เลย ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวรอบๆดาร์วินตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อน ไม่มีการเจรจากับสโมสรอื่น ไม่มีการต่อรองอะไรกันเลย มันไม่ใช่ว่าไม่มีความสนใจในตัวของดาร์วินหรอกนะ แต่เพราะว่าเขาคือกองหน้าราคาแพง แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ